การเคลื่อนที่เส้นตรงคราวนี้ เราจะมาพูดถึงตัวละคร ตัวละครสองตัวแรกเขาเรียกว่า ระ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลดขนาดปากกาก่อนใหญ่ไป ระยะ ทาง โอเคนะ และ การกระจัด โอเคนะ ซึ่งต่างกันยังไงระยะทางเอาพูดภาษาอังกฤษเรียกว่า distance การกระจัดเรียกว่า dis เผื่อใครเรียนอินเตอร์นะเผื่อเผื่อใครไปเรียน placement โอเคนะ ไม่ใช่คือที่จะบอกเนี่ยก็คือไม่ภาษาไทยไม่ได้ไม่ได้กำหนดให้มันต่างกันนะมันกำหนดให้ต่างตั้งแต่ฝรั่งเขาคิดแล้วนะโอเคนะ ระยะทาง กับการกระจัด ใช้ตัวอักษรส่วนมากนะเขาใช้ใช้ตัว S เหมือนกัน ใช้ตัวย่อ เวลาในสูตรมันจะมีตัวย่ออยู่ ตัว S เหมือนกัน แต่ สิ่งที่ต่างกันนั้นก็คือการกระจัดเป็นเวกเตอร์ครับ เพราะฉะนั้นถ้าในโจทย์พูดระยะทางคือระยะทางคือไม่ใช่เวกเตอร์ ถ้าในโจทย์พูดการกระจัด คือเวกเตอร์โอเคนะ โอเคนะครับมาดูแล้วหน้าตามันต่างกันยังไงอันนี้เป็นตัวละครตัวแรกนะ ตัวละครตัวที่หนึ่งนะเดี๋ยวมันจะมีตัวละครตัวอื่นอันนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่ง เดี๋ยวมีตัวสองตัวสามตัวสี่อะไรก็ว่าไปนะเดี๋ยวมันจะเพิ่มมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นตัวแรกเฉยๆเราเรียนทีละตัวทีละตัว ระยะระยะทางกับการกระจัดเนี่ยถ้า รูป พูดง่ายๆคือมันจะต่างกันประมาณนี้ระยะทางโอเคนะ โอเคอ่ะเอาชีตอันนี้แล้วกันนะอืม A เดินทางไปหา B ผ่านบ้าน C แล้วเอาละเดี๋ยวมันจะโอเคนะเฮ้ย A พา A จะไปหา B ผ่าน C โอเคนะ A เดินทางใช่ไหมเดินทางก็ มาไปหา ผ่าน B ก่อนแล้วไป C นี้โอเคนะอืม อันนี้จะพูดได้ว่าไอ้ระยะทางตามถนนเนี่ยเขาเรียกว่าระยะทาง หรือ S ที่ไม่เป็นการกระจัดโอเคนะอืม แต่ ถ้าพูดถึงการกระจัดมันคือเส้นนี้ เส้นที่ไม่รู้ว่าว่าถนนมันเป็นยังไงแต่ว่าเราขีดจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดจบ อันนี้คือการกระจัด โอเคนะ เพราะว่าอะไรเราเรียนการเคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรงเพราะฉะนั้นการกระจัดมันจะ เป็นเส้นตรงเส้นเดียวมาให้เราคิดโอเคนะ ถ้าเขาถามขนาดว่ากี่เมตรระยะทางกี่เมตรครับ แปดบวก ห้าจุดห้า เท่ากับกี่เมตร จุดสามจุดห้าเมตรโอเคนะ แต่ถ้าเราถามการกระจัดว่าระยะทางเท่าไหร่เอ้ยว่าว่ามีขนาดเท่าไหร่ คือ สิบสอง เมตร อ่าที่ต่างกันในเนี้ยระยะทางวัดตามทางการกระจัด วัดจากต้นไปปลายแค่นั้นเองโอเคนะ อืมโอเค ไอ้พวกนี้เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแบบฝึกหัดพวกนี้พี่จะข้ามไปเพราะมันไม่ไม่ไม่มีนัยยะอะไรมากมายโอเคนะ มาดูรูปบ้านข้างล่างเนี่ยอืมเห็นไหม อืม อีกละจอพี่ค้างอีกละ อืมเห็นไหม การที่บ้านหลังไอ้บ้านบ้านหลังแดงไปที่บ้านหลังดำมันมีระยะทางนะมีทางเยอะใช่ไหม เนี่ยถ้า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 ใช้เขาเรียกว่าอะไรถ้าใช้เส้นทาง A ก็มาอย่างนี้ชู เอ้ยเส้นทาง C ป่ะแล้วเส้นทาง B ก็มาอย่างนี้ปึ๊บอืมแต่เส้นทาง A เป็นเส้นที่ใกล้ที่สุดก็คือการกระจัดของเรา โอเคนะ มันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะ มันยังไม่มีอะไรหรอกว่าแค่นี้แต่ถ้ามันไปเริ่ม เข้าตัวที่สองตัวที่สามมันจะมีทันทีโอเคนะ มันจะง่ายมากเราเรียนง่ายก่อนแล้วค่อยๆซับซ้อนไปเรื่อยๆอ่ะ ตัวอย่างที่สามตัวอย่างที่สี่มาทำกันดีกว่าถ้าเข้าใจแล้วนะ จากภาพตอบข้อหนึ่งถึงข้อหกไปเลยเดินทางจาก A B C D ก็คือตามทางนี้นะ อืม ลักษณะเป็นส่วนหนึ่งของสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่าแน่นอน เขาถามระยะทางจาก A ไป B เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตอบพี่อันนี้ตอบช่วยกันตอบมันไม่ยาก กี่เมตร ระยะทางจาก A ไป B
แปดครับ
แปดเก่งมากอืม และการกระจัดจาก A ไป B เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่
แปดครับแปด
ก็แปดเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าระยะทางกับการการกระจัดเท่ากันได้เพราะว่ามันเป็นเส้นตรงจากต้นไปถึงปลายเหมือนกันโอเคนะอืม คำถามที่สามระยะ ทางจาก A ไป C เท่ากับเท่าไหร่ ก็ก็คืออะไรครับ เดินไป B แปดเดินไป C หกก็เข้ากับสิบสี่
สิบสี่ครับ
อืม แต่การกระจัด จาก A ไป C เท่ากับเท่าไหร่อ่าการกระจัดอย่างที่บอกการกระจัดต้องวาดไง จากต้นมาถึงปลาย อ้าวเขาไม่เขียนว่าเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
สิบครับ
สิบเพราะว่าอะไรมันคือพีทาโกรัสไงหกแปดสิบใช่ไหมเออ ก็คือถ้าใครไม่ถ้าใครท่องหกแปดสิบไม่เป็นก็หาพีทาโกรัสเอานะ อืมด้านตรงข้ามมุมฉากก็สิบ โอเคนะอืม ระยะทางจาก A ถึง D เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ
ยี่สิบสองครับ
แปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกอีกแปดเป็น ยี่สิบสอง โอเคนะก็คือเดินทีละช่วงนั่นแหละ แต่ เขาถามข้อต่อไปว่าการกระจัดไปที่ A กับ D เท่ากับเท่าไหร่การกระจัดคือวัดแบบนี้เลยเนาะ เท่ากับเท่าไหร่
หกครับ
หกเพราะมันขนานกับอีกด้านหนึ่งพอดีเนาะจบข่าวง่ายมากเห็นไหม โอ้การกระจัดกับระยะทางนี่ถ้าใครแยกไม่ออกนี่ ไม่ต้องเรียนต่อเลยโอเคนะ แต่สำคัญตรงนี้นะจ๊ะการกระจัดเป็นเวกเตอร์นะจ๊ะเดี๋ยวจะไปใช้ต่อจ๊ะ อ่าสุวนันท์ขับรถจากบ้านไปทางทิศตะวันออกสิบหกกิโลเมตรไปทางทิศเหนือสิบสองกิโลเมตรอ่าอันนี้ก็ง่ายๆ ทิศตะวันออกสิบหกทิศตะวันออกให้ไปทางขวานะ อืม สิบหกกิโลเมตรโอเคนะ แล้วขับต่อไปทางทิศเหนืออีกสิบสองกิโลเมตร จงหาระยะทางและการกระจัดของสุวนันท์เท่าไหร่ระยะทางเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบแปดครับ
สิบหกบวกสิบสองเท่ากับยี่สิบแปดเมตรนะโอเคนะเอ้ยกิโลเมตรนะ การตอบทุกครั้งในม.ปลายอย่าลืมใส่หน่วยตลอดนะครับ โอเคนะถ้าเป็นพวกข้อสอบอัตนัยหรือแบบฝึกหัดในห้องถ้าไม่ใส่หน่วยอาจจะ ครูบางท่านอาจจะถือว่าผิดได้โอเคนะครับ โอเคและการกระจัดล่ะการกระจัดพี่ขออนุญาตให้ใส่เป็นไอ้นี่นะเป็นเป็น เป็นเป็นเป็น absolute นะเพราะว่าถ้าเขียนการกระจัดเฉยๆมันจะ มันจะเป็นเวกเตอร์นะโอเคนะ การกระจัดเท่ากับเท่าไหร่มาตรงนี้ ตึ้มใช่ป่ะเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบ โอเคนะก็คือ ก็คือมันคืออะไรครับ ก็จริงๆมันก็ตัดอย่างต่ำได้สิบหกกำลังสองบวกสิบสองกำลังสองจริงๆสิบหกก็คือสี่ไปหาสี่สามห้า ห้า สี่ ยี่สิบอันนี้เป็นเรื่องพีทาโกรัสนะโอเคนะ เท่ากับ ยี่สิบ กิโลเมตร ข่าว ง่ายนิดเดียวเห็นไหมอ่า โอเคคราวนี้มันก็จะ หมดตัวละครที่หนึ่งแล้วแต่ว่าเพื่อความ เพื่อความเพื่อความสนุกไม่ใช่ความสนุกหรอกเพื่อความเข้าใจเพราะว่า ไม่ใช่ความความเข้าใจหรอกเพื่อความฝึกฝนแล้วกันนะเราก็จะมีแบบฝึกหัดของอีกชุดหนึ่ง โอเค เดินทางจาก A ไป C ระยะทางเท่าไหร่บอกพี่ แปดบวกหกเป็นสิบสี่
สิบสี่ครับ
สิบสี่เพราะฉะนั้นสองข้อนี้ถูกแต่การกระจัดไปอย่างนี้โอเคนะ การกระจัดพีทาโกรัสก็หก แปด สิบเหมือนเดิมโอเคนะ อันนี้ทำง่ายๆเพราะเหมือนเอ้ยทำเร็วๆเพราะมันเหมือนข้อที่ผ่านๆมาแล้วเนาะ อ่ามาดูซิอ่า โอเค อันเนี้ยคือการคือการเคลื่อนที่บนเส้นทางคือเส้นทางเส้นเดียวนะ คืออันนี้เขาเขียนให้ง่ายคือมันเดินไปสิบ แล้วมันกลับมาสองบนเส้นเดิมนะ โอเคนะ โอเค เขาถามระยะทางการกระจัดระยะทางเท่าไหร่เนี่ย เดินไปสิบกลับมาสองระยะทางเท่าไหร่
สิบสองครับ
สิบสองพอนับ สิบบวกสิบสอง สิบสองมีข้อไหนบ้าง เขาถามระยะทางก่อนนะ ก็ข้อแรกเลยแต่อะไรครับ เราก็ตอบการกระจัด การกระจัดก็นับจากต้น ไปปลายใช่ไหมเดินไปสิบกลับมาสองเหลือแปด จบข่าว อืมอันนี้แหละ อันนี้สำคัญนะรูปนี้สำคัญนะ เดี๋ยวไปใช้ต่อนะ ไอ้รูปลักษณะแบบ เดินไปแล้วกลับเนี่ย ใช้ต่อนะ เดี๋ยวมันจะเป็นแนวดิ่ง รูปนี้สำคัญให้มองให้ติดตาไว้ก่อน โอเค ระยะทางการกระจัดการเคลื่อนที่มีเท่าใดนะครับ ระยะทางก่อน ระยะทางมันเคลื่อนที่เป็นแบบไหนเนี่ย
คือวงกลมครับ
คือ ครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมหนึ่งวง วงกลมหนึ่งวงแล้วเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เส้นรอบวงเท่ากับสองพาย r นะ ถ้าแค่ครึ่งวงก็ตัดไป หนึ่งส่วนสองตัดไปครึ่งหนึ่งก็เหลือสอง สองพาย r ก็เหลือพาย r โอเคนะ r เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยข้อเนี้ย
เจ็ดครับ
เจ็ดชุบชุบยี่สิบสอง ระยะทาง การกระจัดเท่าไหร่ ซูม การกระจัดจาก
สิบสี่ครับ
นี้ไปนี้ก็คือ สอง อาร์ นั่นเอง ก็คือมี r สองครั้ง เห็นไหม สอง อาร์ ก็คือ สิบสี่ อันนี้เป็นเรื่องของ เลขาคณิตธรรมดาเนาะ ระยะทางกับการกระจัดเคลื่อนที่ต่อไปนี้เท่ากับกี่เมตร เคลื่อนที่เป็นวงกลมกลับมา หนึ่งวงเท่ากับ สอง พาย r สอง พาย ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด r เท่ากับ เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ ชุบๆ สี่สิบสี่ ระยะทาง สี่สิบสี่ ตรงนี้ อ่ะ คำถามคือการกระจัดเท่าไหร่
ศูนย์ครับ
ศูนย์ เพราะว่าอะไร จุดเริ่มจุดจบจุดเดียวกัน จบข่าว โอเค อ่ะ หนูแดงวิ่งรอบสนาม ข้อนี้เร็วๆนะ ความยาวรอบ สี่ร้อย เมตร หนูแดงวิ่งทั้งหมด สิบ รอบ ระยะทางเท่าไหร่ ตอบพี่
สี่พันครับ
สี่พัน กลับมาจุด จะกลับมาที่เดิมการกระจัดเท่าไหร่ ศูนย์ โอเคนะ กลับมาที่เดิมนะ เข้าใจนะ โอเค พี่พูดเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย พี่เห็นมันง่าย โอเคนะ อืม อืมแป๊บนึงนะ มันมีอะไรอีก ไม่มีละ โอเค อัตราเร็วละ สบายละ อืม โอเคนะ มาดู ข้อนี้ เด็กคนหนึ่งเดินตามเส้นครึ่งวงกลมดังรูปไประยะทางเท่าไหร่และการกระจัดเท่าไหร่เอาระยะทางก่อน ระยะทางก็เดินไปช่วงที่หนึ่งคือ ครึ่งวงกลมหนึ่งอัน ช่วงที่สอง ก็ครึ่งวงกลมอีกอันหนึ่ง ระยะทางเท่าไหร่ระยะทางระยะทางก็คือครึ่งวงกลม สองอันรวมกันครึ่งวงกลมแรกก็ พาย r r แรกคือสิบใช่ไหมโอเค บวกกับ พาย r คือห้าใช่ไหม ก็ได้เท่าไหร่สิบห้าพาย พายคืออะไรครับ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วกันเพราะข้อนี้เขาตอบเป็นทศนิยมเลยนะสิบห้า สาม สี่ ห้ากับอีกหนึ่ง สี่ก็เป็นสี่สิบเจ็ดกว่าๆเพราะฉะนั้นก็จะได้สองข้อนี้แหละเนาะ เข้าใจปะ เข้าใจปะอันนี้พี่พูดเร็วไว้พี่เผื่อพูดเร็วไว้ปะเนี่ย
เข้าใจครับ
เข้าใจนะคือรูปนี้มันมีครึ่งวงกลมสองอันมี อาร์ หนึ่ง เป็นสิบ R อันที่สองเป็นห้าเท่านั้นเองโอเคนะ อืม คำถามคือ การกระจัดเท่าไหร่โหการกระจัดง่ายกว่าอีกการกระจัดวาดรูปสิครับรออะไรล่ะครับ การกระจัดวาดรูปวาดรูป A ไป B ตรงนี้เลย ตรงนี้คืออะไรเนี่ย คือรัศมีสิบเนี่ยเท่ากันเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นการกระจัดก็เท่ากับสิบข้อนี้ นะ ง่ายนิดเดียว โอเคเนาะโอเค คราวนี้การกระจัดระยะทางครบแล้วหมดแล้ว